ดราม่าน้องเนย เจอถามจะลบรอยสักหน้าอดีตคนรักหรือไม่ หลังเก่งลายพรางเพิ่งเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ ถือเป็นอดีตคู่รักที่โด่งดังในโลกออนไลน์คู่หนึ่งก็ว่าได้ สำหรับเก่งลายพรางและน้องเนยสายธาร ซึ่งล่าสุดเก่งก็ได้มีการเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ หลังเลิกรากับน้องเนยไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา โดยลดสถานะลงเหลือเป็นแค่พ่อลูกกันเท่านั้น โดยวันนี้น้องเนยก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กสายธารหวังประเสริฐ หลังอดีตคนรักเปิดตัวสาวคนใหม่ โดยมีการโพสต์รูปถ่ายหน้ากระจกขณะนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว พร้อมแคปชั่นว่าลุคดูเจ้าชู้ แต่พอนั่งดูเอ้าน่ารักเฉยเลย ทั้งนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับที่ติดตามเธอเข้ามากดไลค์พร้อมส่งกำลังใจให้จำนวนมาก แต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่เข้ามาสอบถามว่าขออนุญาตถามนะคะ รอยสักรูปพี่เก่งจะลบไหมคะ โดยคอมเมนต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามาตอบโต้ทันที ซึ่งมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรถามหรือไม่ เช่น เป็นคำถามที่ไม่ควรเลยค่ะ มารยาทเป็นสิ่งที่คนพึงมี ฝากไว้ให้คิดค่ะ น่าจะโดนบล็อก และล่าสุดก็ยังไม่มีคำตอบจากน้องเนยแต่อย่างใดครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ